ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ เบลก็เปิดร้านแทบทุกวันเลยนะคะ วันนี้ก็ไปส่งของแพ็คของไปส่งของแล้วก็ตอนเช้าเนาะทุกคนกลับมาก็ช่วงบ่ายๆก็กลับมาทำคลิปใช่ไหมทำเสร็จเรียบร้อยเบลก็รีบออกมาเปิดร้านหน้าบ้านนะคะ ไปซื้อพวกลูกชุงลูกชิ้นมาด้วยลูกชิ้นที่เราซื้อมาไว้แต่ก่อนก็หมดแล้วนะคะ ไข่ก็หมดเหมือนกันเบลก็ไปซื้อมาไว้เบลใช้ไข่ประมาณเบอร์สองนะทุกคนใช้อันใหญ่แต่ว่าเบลก็ใส่ไส้กรอกเข้าไปด้วยเบลขายอันละสิบห้าบาทนะคะ ก็ถือว่าอันใหญ่แล้วก็คุ้มด้วยนะทุกคนถามว่าได้มากไหมเราก็ได้ไม่เยอะหรอกค่ะ ช่วงประมาณแบบเปิดร้านเสร็จเรียบร้อยก็ยังไม่ได้มีลูกค้านะวันนี้ไปเปิดร้านสายนะทุกคนเพราะว่ากว่าเบลจะกลับมาก็เกือบเที่ยงเลยเนาะมันก็เลยสายในจักหน่อยแต่ว่าเบลก็อยู่ถึงประมาณทุ่มหนึ่งนู่นแหละทุกคนก็ลูกค้าเขาก็จะมาเรื่อยๆนั่นแหละค่ะทุกคนวันนี้ก็ไม่ค่อยมีลูกค้าสักเท่าไหร่เบลก็เลยจะมาจัดการพวกหญ้าอยู่หน้าบ้านเนาะทุกคนหญ้าก็คือเร็วเร็วฝนตกมาสองสามมื้อหนึ่งด้านข้างด้านหน้าด้านหลังก็คือขึ้นมาพร้อมกันเออเอาเอาเข้าไปเอาให้มันชนะเลยเกิดเป็นหญ้านี่มันแบบว่าเลิศอีหลีนะไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องอะไรเลยขอแค่มีน้ำฉันก็ขึ้นมาแล้ว <laughs> นั่งกับบ่คือหมู่นะคะถึงจะอยู่ในพื้นที่ซอกแซกพื้นที่น้อยแค่ไหนขอมีดินกับน้ำเล็กน้อยฉันก็จะเจริญเติบโตขึ้นมาเอ้ยจะไม่จะน่าเลือดค่ะ <laughs> ช่วงเช้าๆเบลก็ยังได้ใส่เสื้อแขนยาวอยู่นะทุกคนพอตกบ่ายมาเบลก็เลยไปเปลี่ยนชุดมันฮ้อนเนาะทุกคนค่ะมันฮ้อนแห้งอยู่นะเบลก็เลยไปเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรนะคะเปิดร้านเรียบร้อยก็จัดนู่นนี่นั่นขึ้นร้านเนาะทุกคนก็สั่งพี่เตยเอากาแฟมาส่งนะคะพี่เตยก็เลยมาสั่งลูกชิ้นเบลคืนซื้อกันไปซื้อกันมาอยู่นี่แหละค่ะทุกคนค่ะเบลก็จะมีลูกชิ้นที่มันเป็นลูกชิ้นปลากายด้วยนะทุกคนตัดครึ่งใช่ไหมที่เบลเล่าให้ฟังแล้วก็ใส่ถุงถุงละสิบบาทก็ถือถอดออกมาแล้วได้หลายแห้งค่ะถุงบักไงเลยนะเราก็ดูดกาแฟเพิ่มพลังเข้าไปก่อนนะคะดำแก้วใหญ่ๆเลยพี่เตยยกโถปั่นมาด้วยนะทุกคน <laughs> ยันมันบ่อิ่มนะเอาโถปั่นมาใส่พร้อมขนาดว่าใส่แก้วใหญ่ที่สุดให้แล้วนะแต่ว่ามันกับบ่พอคือเก่าค่ะก็ยกโถมาพร้อมเนาะแล้วก็มันจะมาเราจะมาทอดลูกชิ้นให้พี่เตยกันนะคะแดดส่องมากเลยเบลก็เลยเอาผ้ามากันไว้ไม่ให้แดดส่องน้องอนาก็นั่งอยู่กับเบลตลอดเวลานะทุกคนก็บ่ค่อยไปใส่กันที่นั่งอยู่กับแม่แม่เดินเข้าไปข้างในกับไปนะแม่เดินออกมาก็เดินออกมาด้วยนะทุกคนแล้วแต่อารมณ์เขานะพาแม่เต้นพาแม่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปตะพืดตะพืดเนาะลูกสาวก็ได้นะคะ เบลอะขับรถผ่านเวลาที่เบลอะไปรับลูกหรือว่าไปส่งของเนี่ยเบลขากลับมาเบลก็จะผ่านทางร้านที่สั่งทำซุ้มน็อกดาวน์ของเราไว้นะทุกคนนะเขานัดกับเบลไว้ประมาณสามอาทิตย์นะคะหมอว่านี่เบลก็เลยทักไปเนาะไปนับดูมันก็สองอาทิตย์แล้วแหละทุกคนอีกอาทิตย์สุดท้ายนะคะก็จะได้มาส่งกันอาทิตย์สุดท้ายนี่แหละเบลว่าคือเขาก็ทำหลายอย่างเนาะทุกคนส่วนมันสิได้นะเมื่อวานนี้เบลก็ทักไปว่าเออร้านถึงไหนแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าเราก็ไม่อยากตั้งร้านยกของออกไปออกมาเนาะทุกคนจะได้มีร้านมีอะไรเต็มที่ก็เปิดตหนาบ้านขึ้นเลยจัดของไปข้างในให้มันสวยงามนะคะแล้วเขาก็บอกว่าเขาซื้ออุปกรณ์มาแล้วแล้วก็จะเริ่มทำพรุ่งนี้เขาว่าอย่างนี้ล่ะรอบแรกทักไปถามอาทิตย์ที่แรก อาทิตย์แรกผ่านไปเบลก็ทักไปถามเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเริ่มประมาณอาทิตย์หน้า <laughs> อาทิตย์นี้ก็บอกว่ากำลังสิเริ่มเอาเอาไดล่ะมันก็ต้องตามบ่อยๆแล้วงานนี้เบลว่ากระสันเฮาบ่ได้กันง่ายๆแน่นอนใจเบลตอนแรกอะเบลคิดว่ามันจะให้เสร็จทันตอนช่วงหน้าเทศกาลสงกรานต์นะทุกคนเออช่างกันเลยเอ็นลี่ล่าไปเนี่ยจักหน่อยเราก็เลยได้จะต้องตามกันแล้วแหละเบลว่าเปิดร้านมาจนถึงทุกวันนี้ก็ทุกอย่างก็เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะทุกคนตอนแรกเบลคิดว่าเบลจะได้ซื้อน้ำแข็งวันละถุงแต่ว่าเอาไปเอามาเบลใช้น้ำแข็งแค่ครึ่งถุงเท่านั้นนะต่อวันนะทุกคนเพราะว่าเบลไม่ได้เปิดตั้งแต่เช้าไงเบลเปิดเฉพาะช่วงบ่ายๆอะไรเงี้ยจนถึงไปหาตอนเย็นนะคะก็ใช้น้ำแข็งประมาณครึ่งถุงแล้วก็เอาฝากไว้ที่ถังที่บ้านพี่เตยเนาะเบลอะกะว่าจะตั้งร้านอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนค่อยจะเอาถังน้ำแข็งมาลงแล้วก็จะให้เขามาส่งเราทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้รู้ว่าเออมันตั้งตรงไหนถ้าเอาถังน้ำแข็งมาไว้เลยขอยก็จะได้ยกเขายกออกมันก็สิไปไปมาๆ <laughs> ก็เลยให้เขาส่งทีเดียวเลยบ้านพี่เตยนะคะย่ำนั้นก็ขับรถไปเอาบ้านพี่เตยกับบ้านเบลก็ไม่ไกลกันถัดไปกันคนละสองสามหลังอีกนะคะมองไปก็เห็นบ้านพี่เตยพี่เตยมองมาก็เห็นบ้านเบลเนาะอยู่บ่ไกลกันเลยนะคะผู้ใดอยากกินตำบักหุ่งก็ไปทั้งพุ่นนะคะผู้ใดอยากกินทอดลูกชิ้นก็ยับมาทั้งพี่ <laughs> นะจ๊ะมันก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าไปอยู่ข้างๆกันไม่ได้ทุกคนเพราะว่าเบลมีลูกสองคนเขาค่อนข้างที่จะยุ่งยากถ้าอยู่บ้านเจ้าของนะเออโอเคเขาก็จะเล่นอยู่กับเราง่ายๆธรรมดาแต่ถ้าไปอยู่บ้านป้าเตยเมื่อไหร่ปุ๊บแม่อุ้มหน่อยแม่หนูจะเอานั่นแม่จะเอานี้แอลทันทีจ้ากว่าเป็นอย่างก็เลยไปนั่งอยู่ข้างๆกันไม่ได้ทุกคน แถวบ้านเบลนะทุกคนเบลก็จะขายได้กับเด็กๆกับผู้ใหญ่กับวัยกลางคนอย่างเงี้ยก็ขายได้นะทุกคนแต่ว่ามันก็จะมีช่วงถ้าเป็นแบบเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยก็จะเด็กๆเยอะมากๆทั้งขนมทั้งลูกชิ้นทั้งไข่ม้วนจะขายดีมากๆเฉพาะเสาร์อาทิตย์เนาะแต่ถ้าวันเป็นวันธรรมดาเด็กๆไปโรงเรียนหรือว่า อ่ามันเขาไม่ได้ไปโรงเรียนอย่างเงี้ยปิดเทอมเขาก็จะไม่ค่อยแบบบางคนก็ไปกับพ่อกับแม่ที่อื่นเงี้ยมันก็จะบ่ค่อยมีคนปานใดนะคะแต่เราก็ขายได้ในทุกวันแต่มันก็บ่ได้หลายนะคะวันนี้ก็ไม่ก็ไม่ได้ถึงค่าแรงขั้นต่ำเท่าไหร่นะทุกคนเพราะว่าเบลก็เปิดร้านช้าด้วยทำหลายอย่างด้วยมันก็เลยเป็นแบบว่ามันก็ช้าไปเบิดเลยนะคะมันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละทุกคนเราก็เองก็ไม่ได้แบบถึงค่าแรงที่แบบว่าเรากำหนดไว้หรอก แต่ข้อดีของการขายของอยู่หน้าบ้านก็คือเราก็ไม่ต้องจ่ายค่าที่ทุกคนเราก็ได้เลี้ยงลูกแบบสบายๆชิวๆกันอยู่หน้าบ้านเฮาไปเลยแต่มันก็มีความเสี่ยงหมดแหละเวลาที่เราทำอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ความกดดันในการขายของอยู่หน้าบ้านไม่ค่อยมีทุกคนเบลเองก็บ่ได้เฮ็ดแบบว่างานเดียวนะคะเบลเฮ็ดหลายอย่างเนาะทุกคนเบลก็ทำแบบว่าออนไลน์ด้วยทำแบบว่าออนไลน์หลายอย่างแล้วก็กลับมาหน้าบ้านอะไรเงี้ยด้วยนะทุกคนเขาก็เฮ็ดไปหลายอย่างมีเวลาว่างก็หยิบนู่นหยิบนี่มาทำอยู่ตลอดเวลาดายหญ้าหน้าบ้านเสร็จแล้วเบลก็นู่นไปรดน้ำต้นไม้เพราะว่าตอนรอบเช้าเบลรดข้างหลังกับด้านข้างไว้แล้วเหลือเฉพาะข้างหน้าเขาก็มารดเอาตอนกลางวันประมาณสี่โมงเย็นเนี่ยก็แดดก็เริ่มไม่ค่อยมีแล้วเขาก็ไปรดน้ำผักเก็บผ้าเมื่อเช้าเบลก็ตากผ้าไว้ด้วยนะคะก็จะได้ไปเก็บผ้าเก็บหยังหญ้าเยอะก็ขึ้นมาเยอะมากทุกคนนี่แหละมุมนี้แหละที่เบลบอกว่าเบลจะเอาดินมาใส่ให้แบบว่าให้มันแบบว่าเป็นที่นั่งหรือว่าให้รถเข้ามาจอดได้จะได้แบบว่าไม่มีหญ้าเยอะเกินไปเนาะทุกคนเบลเห็นว่าพี่ๆ เอฟ ซี บอกว่าให้เอาร้านไปตั้งไว้ตรงตรงแบบว่าตรงที่นั่งอยู่หน้าบ้านแต่มันจะติดกับเสาไฟเกินไปได้เบลว่าเนาะมันมีหลักเสาไฟมันมันเป็นตาย้านเลยค่ะทุกคน <laughs> มันติดเสาไฟเกินไปเนาะแล้วก็มุมมุมฮวงจุ้ยอะไรเงี้ยมันดูแบบอับชื้นนะจากที่เบลมองนะทุกคนมันดูแบบอับชื้นเกินไปเบลก็เลยแบบเป็นว่างเว้งเบลก็เลยเป็นแบบว่าไม่ค่อยเลือดสักเท่าไหร่นะทุกคนค่ะก็เลยเอามาเอาไว้มุมนี้แหละดีแล้วนะคะทุกคนเบลรดน้ำต้นไม้เสร็จเรียบร้อยเนาะมันก็เป็นแบบว่าโอ้ยฟักทองเราวันนั้นเบลเห็นเขาออกดอกมีทั้งดอกอ่าตัวผู้แล้วก็ดอกตัวเมียออกมาพร้อมกันประมาณสี่ดอกผู้สองอ่าเมียสองเบลก็เลยเอาอ่าทั้งผู้ทั้งเมียน่ะมาประกบกันทุกคนขาอย่างละอันไปเลยเราก็ประกบกันเขาโตจริงๆทุกคนไอ้ไอ้ลูกข้างบนที่ห้อยอยู่อ่ะคือเขาก็โตตอนแรกเบลคิดว่าเขาก็คงจะไม่โตมาหรอกมั้งแต่รอบนี้ฟักทองมันออกมาเยอะเหมือนกันแต่รอบแรกมันจะออกมาลูกใหญ่มากแต่รอบนี้ลูกเล็กๆเห็นไหมลูกนั้นที่เบลถ่ายไว้ที่เบลเอาก้อนหินมาตั้งให้เขาอ่ะตอนนี้ก็เริ่มแก่แล้วนะทุกคนยังไม่มีใครตีตาจองนะมีหลายลูกมีประมาณสามลูกก็ออกมาใหม่อีกสามก็เป็นแบบว่าเป็นหกเนาะทุกคนเออมันก็ออกมาหลายเติบอยู่ตอนแรกเบลก็ว่าจะรื้อทิ้งไม่ได้รื้อทิ้งสักทีนางก็ออกมาอยู่เรื่อยๆเราก็รดน้ำดายหญ้าพรวนดินใส่ปุ๋ยให้เขาอยู่สม่ำเสมอเนาะฟักทองของเบลพี่พี่ เอฟ ซี ซื้อไปก็แบบว่าโอ้ยมันแห้งอร่อยมากอุ้ยทำไมมันเหลือง ถ่ายรูปมาให้ดูนี่ก็คือแบบว่าน้ำมันเหลืองแล้วก็มันมากทุกคน แล้วเบลก็เด็ดตามที่สั่งด้วยนะ ถ้าแบบว่าอยากให้มันแก่มากๆเบลก็จะไม่ทำตอนนี้ แล้วก็คือแบบว่ารอให้คั่วเขาแบบว่าเป็นสีออกน้ำตาล แล้วตัวฟักทองเนี่ยเป็นมนๆนั่นแหละเบลถึงจะเก็บ พอเก็บแล้วมันก็มั่นอีหลีนะคะ ทุกคน ตัวเราเองก็คืออ่าเฮากับปลูกด้วยใจนะคะเฮาเราใส่ใจปลูกเราทำด้วยใจเราเราพรวนดินเฮาแบบเอาอารมณ์ดีนะทุกคนเบลก็เลยว่าผักมันก็อารมณ์ดีไปนำเฮานะยิ่งถ้าเราใส่อารมณ์อารมณ์เสียแล้วก็คิดนั่นคิดนี่มันก็สิบ่ออกลูกออกผลให้เฮาเนาะคิดในใจนะทุกคนอันนี้เป็นเบลคิดเอาเองแต่ว่าเวลาที่เบลปลูกผักหรืออะไรอย่างเงี้ยเบลก็สิมีความสุขกับการที่เบลได้ทำมีความสุขมากๆกับการได้ปลูกผักขายของหรืออะไรที่เราถนัดหรืออะไรที่เราชอบเนี่ยมันสิมีความสุขไปในโตแล้วอีกอย่างหนึ่งเบลก็ไม่ได้เครียดอะไรแล้วนะคะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างกับปล่อยให้เวลามันเยียวยานะคะทุกคนคะวันหนึ่งมันก็จะต้องแบบว่ามีจุดจบอะไรของมันนั่นแหละแต่ว่าเราเองก็พยายามที่จะแบบว่าไม่รื้อฟื้นหรือไม่อะไรก็แล้วแต่เราก็จะให้มันหยุดอยู่แค่นั้นแล้วก็ให้เวลาเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่างเราเองก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่เราอยู่ที่บ้านรู้สึกว่าโอเคมากๆเลยทุกคนซักผ้าไว้แล้วก็แช่น้ำยาปรับผ้านุ่มเนาะกว่าจะได้ตากกับวันถัดไปเลยทุกคนตากแห้งเรียบร้อยเบลก็จะเก็บผ้าแล้วก็ไปนั่งเฝ้าร้านกันนะคะ ไหนมาดูหน่อยสวยไหม สวยจังเลยอ่ะ อันนั้นระบายเองเหรอคะ โอ้สวยจังเลย หนาวไหม ไม่หนาว เอาระบายแม่ไม่ได้นี่หรอก หนาว จริงจังมากเลยอะ เอ้ามาม่ามัดผมให้ไม่ใช่เหรอหนูแกะออกเหรอ ใช่ไหม หนูทำไมแกะออกอะ
อะไรแม่
ผึ้งมันกัดต่อยมือแม่เหรอ
ไม่ต้องแม่
ไปจับมันมันต่อยเลยผึ้ง
แม่ดูนี่
โอ้เจ็บเลยอ่ะ นิ้วตรงนี้เจ็บเลย โอ้ย ว่าเฮาสิไปหาไผคนที่ฉันบ่เคยฮัก
น้ำ
เขามันคงปวดหัวคง เสร็จยัง โอ้สวยจังเล
น้ำ อืมอืมอืมมัน
ย อืม
ระบายเอง
หนูระบายเอง
ใช
หนูช่อบระบายสีใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ
หนูจะเอาไปแกะ
หนูจะไปเก็บแล้วหนูเก็บสีก่อนแล้วก็ไปไว้กระเป๋าพี่เด้อ
โอเค
อืม แม่จะเก็บร้านแล้ว โอเคไหม มันนายเก็บสีไปไว้ในกระเป๋าพี่แล้วก็ไปนั่งเล่นอยู่ในห้องเด้อกับพี่อดินกับพี่ตังนะ
โอเค
มาจะเก็บร้านนะคะ
โอเค
มืดแล้วนะ
โอเค
เดี๋ยวจะได้ไปอาบน้ำกินข้าวกันเนาะ
โอเค
โอเค เก่งจังเลย
อันนี้อันนี้ไม่อยู่ตรงนี้
อืม เนี่ยยางลบด้วย
ลบ
อืม
น้ำเยอะมาอยู่ตัวนี้
จ้ะ ได้ไหม อืม ไป ขณะนี้เป็นเวลาประมาณเกือบสองทุ่มแล้วเบลก็เก็บร้านช้าอยู่นะวันนี้ทุ่มครึ่งเนาะมีลูกค้าตอนสุดท้ายตอนหัวค่ำเนาะก็นั่งเล่นดูหนังอะไรไปเรื่อยนั่งอยู่กับน้องอนาตอนช่วงเย็นๆนะทุกคนแบบลมพัดมาหนาวอยู่เนาะมันก็เริ่มลมพัดเริ่มอะไรก็เริ่มหนาวเนาะเบลเก็บร้านเก็บอะไรเรียบร้อยเบลก็จะมาหาข้าวหาอะไรให้ลูกกินก่อนแล้วก็ต้มน้ำเป็นอันดับแรกนะคะต้มน้ำให้ลูกอาบเรียบร้อยปุ๊บจัดแจงลูกเต้าเข้าที่นอนกินข้าวอิ่มแล้วกินยาเรียบร้อยพี่อดินก็กินยาฆ่าเชื้อเป็นวันสุดท้ายนะคะก็คือกินตอนเย็นก็คือเบิดเลยกินยาฆ่าเชื้อหมดขวดแล้วก็จะแข็งแห้งหายเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะทุกคนน้องอนาก็ไม่ได้มีไข้ไม่ได้มีอะไรทุกคนก็รู้สึกว่าอ่า กินอิ่มนอนหลับกินเยอะเหมือนกว่าเหมือนเดิมนะทุกคนกินเยอะคือเก่าแล้วก็ไม่ได้มีไข้ไม่เวลานอนก็นอนแบบปกติเลยนะคะทุกคนเบลก็จัดแจงลูกเต้าอะไรเรียบร้อยนะคะเบลก็จะมาล้างล้างของทุกวันนะทุกคนการเป็นแม่ค้าเราขายกับข้าวเนี่ยเราต้องล้างของทุกวันนะทุกคนเราต้องจัดแจงให้มันสะอาดสะอ้านตื่นขึ้นมาเราจะได้ทำอย่างอื่นเราก็เฮาก็บ่ต้องมาพะวงนั่งเสียเวลานั่งล้างจานนะคะทำให้มันเสร็จไปเลยแล้วก็เก็บกวาดทำความสะอาดให้มันเรียบร้อยนะตื่นเช้าขึ้นมามันก็จะได้สดใสนะคะเบลก็จะล้างพวกจานพวกอะไรที่เราใช้กินด้วยนะทุกคนอ่างล้างจานของเบลอ่ะเบลว่าเบลตั้งร้านเสร็จแล้วเบลจะทำแบบว่าท่อที่ท่อ พี วี ซี ที่ซื้อมานั่นแหละทุกคนเบลยังไม่ได้ลืมเด้เพราะว่าเบลอ่ะจะทำร้านทั้งหน้าบ้านใจเบลคิดไว้ตั้งนานแล้วแหละเรื่องเนี้ยท่อ พี วี ซี ที่เบลซื้อมาเนี่ยเบลก็จะต่อให้เขาให้น้ำน่ะมันไปถึงหน้าบ้านเลยเขาจะได้บ่ต้องยกของไปมาแล้วก็ซื้อซิงค์ล้างจานน่ะมาไว้ข้างหน้าทุกคนขามาไว้ข้างหน้าต่อต่อถัดมาจากร้านแล้วก็ทำท่อระบายน้ำให้มันไหลออกไปข้างนอกอ่ะเบลคิดคิดในใจน่ะเบลวางแผนไว้แบบนี้ทุกคนค่ะก็เลยทอน่ะก็เลยยังบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังเพราะว่ารอให้ร้านเสร็จก่อนแล้วว่าเราจะได้รู้ว่าเราจะเอาอ่าซิงค์ล้างจานน่ะไปตั้งไว้ตรงไหนตรงไหนที่มันเหมาะสมกว่าอะไรแบบนี้นะทุกคนเราก็จะทำแบบเนี้ยคือเบลไม่ใช่ช่างนะคะเบลไม่รู้ว่าอ่าประมาณมันเท่าไหร่อะไรไงแต่เบลเห็นงานจริงตัวอย่างหน้างานจริงๆเราจะได้รู้ว่าเออเราจะจัดมุมนี้อันนี้ไว้ตรงนี้อันนั้นไว้ตรงนี้เราจะได้รู้ว่าเราจะต้องขุดดินอ่ะใส่ท่อตรงไหนแล้วก็วางท่อมาถึงไหนอ่าประมาณนี้นะเบลก็เลยยังไม่ได้ทำอะไรก็รอแค่ร้านนะคะสร้างกะจังสันละทุกคนก็เห็นแบบไม่ใช่ว่ามันแบบว่าเล่นหรืออะไรเด้ทุกคนมันจริงๆ เขาก็จังซี่แหละมันก็ต้องตามต้องอะไรอยู่ตลอดเขาก็เอาตามก็ตามมาที่นี่เขาก็ไปเร่งเพิ่นเพราะว่าเราก็อยากให้มันเสร็จก่อนเทศกาลสงกรานต์เนาะค่ะทุกคนค่ะเทศกาลสงกรานต์นี่มันก็จะเปิดสักประมาณสองทุ่มสามทุ่มไปเลยคนหลายทุกคนคนต่างที่อยู่ทำงานอยู่กรุงเทพเขากลับมาที่บ้านเนาะเขาก็ว่าโอ้มีอันนั้นอันนี้มาขายมากมายด้วยมันก็สิ perfect ไปอีกแบบนะทุกคนวันนี้ก็เมื่อยแอแหละนะคะเป็นเหนื่อยมากยังไงบอกไม่ถูกนะทุกคนมันเป็นเมื่อยเมื่อยเป็นเหนื่อยแบบสุดๆไปเลยนะเก็บของเก็บอะไรรู้สึกล้ามากอยากจะไปอาบน้ำทาครีมหรอกอยากจะนอนแบบว่านอนให้มันมื้ออื่นเช้ายังตื่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งอย่างนี้ไปเลยทุกคนเหนื่อยมากๆเลยมันเป็นล้ามันล้าสะสมไหมเบลไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่มันเหนื่อยมากเลยเบลรู้สึกแบบเบลเมื่อยเมื่อยเราเหนื่อยได้เนาะเราไปนอนพักเดี๋ยวมันก็หายแต่ว่าถ้าเราแบบว่าเหนื่อยอย่างอื่นนะพักจังได้มันก็บ่หายแต่เวลาก็เยียวยาทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละทุกคนในใจเบลความเชื่อของเบลนะช่างมันเถอะอะไรก็แล้วแต่อะไรจะเข้ามาเฮาก็ตั้งรับให้ดีแค่นั้นเลยนะคะเราเหนื่อยแล้วก็ไปนอนพักล้างจานล้างอะไรเรียบร้อยเฮาก็ไปอาบน้ำเย็ นๆเนาะล้างหน้าทาครีมแบบว่าให้มันแบบมาร์กหน้าไว้หนาๆตื่นเช้าขึ้นมาหน้าเราก็สิได้ใสกริกเลยค่ะบ่มีผู้ใดแนมดอกแต่ว่าให้แนมแนมเจ้าของในกระจกนะนะ <laughs> นะทุกคนขอแค่เราดูดีไว้สะอาดสะอ้านมันก็เป็นตามองนะคะบ่ได้อยากให้ผู้ใดมาจับมาบ่ายดอกนะคะเพราะว่าเราเองก็สามสิบมาแล้วบวกแล้วนะคะจักหน่อยก็สิไปข้างหน้าโอ้ยคนที่เป็นเนื้อคู่จริงๆคือสิไปตุยไปหมดแล้วแหละเบลว่านะ <laughs> คนก็สิไปแล้วล่ะคนก็สิบ่ได้มาอยู่ใกล้กันหรอกเพราะว่าถ้ามีจริงๆเนื้อคู่จริงๆมันก็คงแบบว่าไม่มีแล้วแหละเพราะเราเป็นคนอาภัพรักเว้าเลี้ยงความหลังอีกแล้วโอ้ยชีวิตอีเอ่อแจ๋วก็คือแบบว่าอาภัพรักอีหลีค่ะล้างถ้วยวนไปไปนอนกอดลูกดีกว่าอย่างน้อยความรักอันบริสุทธิ์ความรักที่แท้จริงก็คือลูกน้อยสองคนนั่นเองเพราะว่าตอนที่เบลคลอดลูกออกมาทุกคนเออ เบลคิดเลยความรักที่แท้จริงมันก็คืออยู่ตรงหน้าเบลแล้วเป็นรักที่แบบว่าเราไม่สามารถทอดทิ้งได้เลยเฮาบ่สามารถที่จะทิ้งเขาไปทางไหนได้เลยมันเนี่ยแหละมันคือความรักจริงๆคือแม่กับลูกนะมันเป็นอีหยังที่แบบว่าทอดทิ้งกันบ่ได้เลยเบลรู้สึกรักลูกมากๆตอนที่เบลคลอดลูกตอนนี้ก็รักเหมือนเดิมที่ที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือเพื่อลูกทั้งหมดเลยนะคะทุกคนค่ะก็อยากให้เขาเติบโตแข็งแรงบ่อยากให้ลำบากคือจังเจ้าของตอนที่ว่าเราเผชิญโลกอยู่คนเดียวเนาะทุกคนมันเป็นเคว้งคว้างอย่างน้อยเด็กสองคนนี้ก็ยังมีเบลอยู่ข้างๆนะคะก็เลยจะต้องเติบโตไปในทางที่ดีเนาะสำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บายบายสวัสดีค่ะ